สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่รักสุขภาพค่ะวันนี้นะคะ มาพบกับจูนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรหมอเส็งนะคะ
ซึ่งวันนี้
หัวข้อที่จูนจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ก็คือเรื่องของโรคมะเร็งเต้านม ซึ่งเป็นโรคมะเร็งนะคะ ที่มีการเป็นสูงสุดนะคะสำหรับสตรีแล้วผู้ชายล่ะ
มีคำถามว่า
มีสิทธิ์ที่จะเป็นโรคมะเร็งเต้านมได้ไหมเป็นไปได้ค่ะนะคะ เป็นไปได้ทั้งสองเพศ แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีความเสี่ยงมากกว่า นะคะ และส่วนที่สองค่ะ ผู้หญิงแบบไหนคะที่ มีความเสี่ยง ที่จะเป็นมะเร็งเต้านม ได้มาก ก็คือผู้หญิงที่มีวัยตั้งแต่อายุ 35 ขึ้นไป นะคะ ความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้น 35 45 นะคะ 55 พวกนี้นะคะ ก็จะมี เรียกว่าความเสื่อมในร่างกายนะคะ แล้วก็ภูมิต้านทานในร่างกายก็อะไรคะ
แล้ว จะลด
คือปัจจัยที่ทำให้คนที่ป่วยเป็นโรคนี้นะคะ เกิดโรคขึ้นมา ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีส่งต่อกันมาทางพันธุกรรมนะคะ ทางพันธุกรรมอย่างเช่นว่าถ้าเรามี คุณแม่ พี่สาวหรือคุณยายนะคะ ที่มีปัญหาเรื่องของมะเร็ง นะคะ ไม่ว่าจะด้านไหนของร่างกายก็ตาม เราเองก็มีส่วนที่จะเป็นและส่วนใหญ่เนี่ยก็จะส่งต่อกันทางเซลล์นะคะ 2 ก็เกิดจากพฤติกรรมของเราอย่างบางคนนะคะ ยิ่งตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะ เร่งความสวยกันด้วยวิธีการฉีดนู่นฉีดนี่อะไรแบบนี้นะคะ เป็นการกระตุ้นบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งบางครั้งเราอาจจะไม่ได้ โฟกัสไปที่จุดนั้นคือเราอยากสวยนะคะ การแบบไปกระตุ้นบางครั้งมันก็มีส่วนนะคะ หรือว่าพฤติกรรมเรื่องของการทานอาหารนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้นะคะ เราต้องยอมรับเลยว่าอาหารหลายอย่างนะคะที่ มีขายกันตามท้องตลาดเนี่ยนะคะ เรียกว่าแทบจะทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะ สามารถนะคะเป็นสาร ที่ทำให้เรา ก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้รวมถึงมะเร็งเต้านมเช่นกันนะคะ ซึ่งถ้าเรามีปัจจัยองค์ประกอบต่างๆอย่างที่จูนพูดมานะคะ รวมถึงพฤติกรรมต่างๆที่เราสร้างขึ้นมาอีก นะคะ สิ่งแวดล้อมอาหารการกินการนอนหลับพักผ่อนของเรานะคะ หรือไลฟ์สไตล์ของเราที่ใช้ชีวิตอย่างเร่งด่วนเคร่งเครียดนะคะ มีความเครียดสูง การนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ หรือดื่มน้ำน้อยนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตนะคะ ในยามค่ำคืน ซึ่งผิดปกติ มากนะคะ ผิดปกติ กับการเป็นมนุษย์มากๆนะคะก็มีผลนะคะทำให้เรามีปัญหาเรื่องของมะเร็งเต้านมได้นะคะเราจะสามารถสังเกตได้อย่างไรบ้าง เราเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ เป็นกลุ่มเสี่ยง นะคะหรือเราเนี่ยมีอาการของความเป็นโรคนี้นะคะวิธีการสังเกตง่ายๆก็คือสังเกตที่ เต้านมของตัวเองเนี่ยแหละค่ะยิ่งเราเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะยังไม่ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลก็ได้เราสามารถเช็คตัวเองได้ในเวลาที่เราอาบน้ำนะคะหรือตอนที่เราจะนอนก็ได้เวลาที่เรานอนที่บนเตียงเนี่ยเราก็สามารถเช็คตัวเองได้นะคะซึ่งเป็นวิธีง่ายๆหรือบางครั้งบางคนอาจจะไม่ได้ตรวจสอบตัวเองนะคะแต่เห็นความผิดปกติที่ร่างกายของเราจุดไหนบ้างนะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่านี่คือสัญญาณนะคะของการเป็นโรคมะเร็งเต้านมแล้วนะคะ1นะคะสังเกตที่หัวนมของเรานะคะ อาจจะมีรอยบุ๋มนะคะมีรอยบุ๋มซึ่งมันจะไม่ได้บุ๋มไปทั้งหมดทั้งแถบของเต้านมแต่มันจะบุ๋มเป็นบางช่วงสมมติว่านี่คือเต้านมนะคะแต่มันและนี่คือหัวนมนะคะมันบุ๋มที่ด้านข้าง นะคะที่ด้านข้าง กดลงไปเนี่ย นะคะ มันไม่ลงด้วยบางทีนะคะกดลงไปเนี่ยไม่ลงเป็นก้อนไตแข็งๆแต่ตรงอื่นเนี่ยกดได้สัมผัสได้แล้วถ้าเรากดลงไปแล้วรู้สึกเจ็บๆนะคะนี่ก็คือสัญญาณนะคะแล้วเราลองไปกดอีกข้างหนึ่งดู ถ้าสมมุติว่าอีกข้างหนึ่งไม่ได้มีอาการเจ็บใดๆนี่คือสัญญาณที่ทำให้คุณจะต้องพาตัวเองไปโรงพยาบาลตรวจสอบนะคะ สองนะคะดูนะคะว่า รอบ เต้านมของเราบริเวณเต้านมของเราหรือหัวนมของเราเนี่ยนะคะเกิดอาการที่ดำคล้ำหรือเปล่าหรือเกิดเปลือกผิวส้มนะคะอยู่ที่เต้านมของเรานะนั่นคือสัญญาณและทั้งสองฝั่งเนี่ยนะคะมีความแตกต่างกันด้านหนึ่งอ่ะเป็นปกติแต่อีกด้านหนึ่งกลับคล้ำหรือมีผิวเปลือกส้มนะคะขึ้นมานะคะในส่วนนี้ต้อง ไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลแล้วนะคะหรือว่า3นะคะคลำบริเวณก้อนเนื้อนะคะทั้งสองด้านของเรานะคะในเวลาที่เราอาบน้ำหรือตอนที่เรานอนวิธีการนะคะในการตรวจสอบเต้านมนะคะ ใช้วิธีการยกมือขึ้นนะคะแล้วคลำด้านข้างจับไปเลยค่ะของเราเองไม่เป็นไรนะคะ อันนี้จุนสาธิตให้ดูนะคะเราก็คลำดูนะคะทั้งสองด้านถ้าเกิดเป็นก้อนนะคะลักษณะนูนนะคะมีก้อนเนื้อเป็นไตแข็งๆบริเวณนะคะเต้านมของเรานะคะแล้วกดไปแล้วเจ็บๆคลำอีกข้างหนึ่งไม่มีนี่คือสัญญาณที่เราจะต้อง พาตัวเองไปโรงพยาบาลนะคะต้องไปเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือบางคนอาจจะไม่ได้ตรวจเช็คแต่เผอิญว่ารู้สึกเจ็บแล้วก็ไปสัมผัสได้เลยนะคะนั่นคือใช่แล้วนะคะเพราะเราปล่อยทิ้งไว้แล้วเราไม่ได้สังเกตตัวเองเราไปรู้ตัวอีกทีอุ้ยมันมีก้อนเนื้อจริงๆด้วยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บไงเราจึงรู้สึกขึ้นมาแต่สำหรับบางคนที่แบบมีการตรวจตัวเองก่อนนะคะทุกบริเวณที่เป็นรอยบุ๋ม นี่คือสัญญาณที่มีความผิดปกติแล้วนะคะส่วนที่4นะคะที่บริเวณหัวนมของเราเนี่ยมีเลือดหรือว่ามีน้ำเหลืองเนี่ย ไหลออกมาหรือเปล่า นะคะดูว่าที่บริเวณหัวนมนะคะมีแผลมีเลือดมีน้ำเหลืองไหลออกมาหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยต้องรีบไปตรวจแล้วนะคะข้างในมันคงอักเสบมาก เกินไปแล้วนะคะเรามันถึงได้ส่งออกมาขนาดนี้ นะคะหรือข้อ5อาจจะเกิดแผลที่เรื้อรังนะคะเกิดขึ้นเราอาจจะไม่ได้สังเกตตัวเองนะคะตอนแรกว่าอุ๊ยเราจำได้ว่าเรามีแผลแล้วเราก็ลืมไปแล้วมาเป็นอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นว่ามีเลือดมีหนองมีก้อนไตเกิดขึ้นนะคะที่เต้านมของเรานั่นคือสัญญาณของโรคมะเร็งเต้านมนะคะซึ่งถ้าเรารักษาดูแลตัวเองนะคะตั้งแต่เนิ่นๆเรามีสิทธิ์ที่จะหายขาดได้ โรคนี้สามารถรักษาหายขาดได้นะคะถ้าเรารู้แต่เนิ่น เราวิธีการรักษาเนี่ยเราอาจจะดูแลนะคะด้วยสมุนไพรก่อน นะคะหรือเรามาดูแลเรื่องของพฤติกรรมการทานอาหารของเรานะคะไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเรานะคะหรือถ้าเราไปเป็นโรคมะเร็งระยะ3ระยะ4แล้วเนี่ยนะคะ ก็แนะนำเลยว่าเราควรจะต้องไปที่โรงพยาบาลแล้วและปรึกษากับแพทย์นะคะว่าเราควรจะดูแลแบบไหนนะคะที่โรงพยาบาลก็จะแนะนำเรานะคะว่าให้เราดูแลอาจจะใช้แบบเคมีบำบัดคีโมต่างๆนะคะเพื่อทำการนะคะ อะไรคะทำการ ดึงเชื้อมะเร็งนี้ออกไปนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยก็จะรู้สึกดีใจนะคะว่าอุ๊ยเชื้อโรคเชื้อมะเร็งเนี้ยออกไปจากร่างกายเราแล้วนะคะแล้วมันจะจบไปมันไม่จบเท่านั้นนะคะเพราะการใช้เคมีบำบัดหรือการใช้คีโมนี้นะคะนอกจากจะฆ่าเซลล์มะเร็งแล้ว ก็จะฆ่าเซลล์ที่ดี ของร่างกายของเราด้วยค่ะถูกต้องค่ะนะคะ ก็จะฆ่าตัวเราไปด้วย ถ้าเราได้รับปริมาณที่มากนะคะ ดังนั้นเราจึงต้องฟื้นฟูร่างกายนะคะบำรุงร่างกายของเราให้แข็งแรงก่อนที่จะรับนะคะเคมีบำบัดต่างๆนะคะซึ่งการดูแลนะคะ มีหลากหลายวิธีจะทานเป็นวิตามินก็ได้นะคะหรือว่าบางคนก็จะใช้เป็นอาหารบำบัดบางคนใช้ดีท็อกซ์ถูกไหมคะหรือบางคนนะคะมีลูกค้าหลายท่านก็มาปรึกษากับจูนว่าต้องการจะใช้สมุนไพรของคุณหมอเส็งบำบัดดูแล ฟื้นฟูนะคะแล้วก็แก้ไข นะคะขับของเสียนะคะที่มันเกิดขึ้นจากร่างกายด้วยการใช้สมุนไพรตรงนี้ใช้ตัวไหนดีหรือบางคนหลังจากที่ทำการคีโมมาแล้วอยากฟื้นฟูให้ร่างกายของตัวเองนะคะกลับมาแข็งแรงดังเดิมลดอาการของผมร่วงผมขาดทานอาหารไม่ได้อิดโรยรู้สึกเพลียซึ่งในส่วนนี้นะคะวันนี้นะคะจึงก็จะแนะนำสำหรับผู้ป่วยนะคะที่มีปัญหาเรื่องของมะเร็งเต้านมนะคะซึ่งเป็นโรคมะเร็งอันดับหนึ่งนะคะที่ผู้หญิงนะคะในเมืองไทยนี้นะคะเป็นกันเยอะมาก แล้วต่างชาติล่ะมีโรคนี้ไหมบางประเทศเป็นเยอะกว่าเราอีกนะคะในแถบของยุโรปเนี่ยเป็นเยอะมากอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของอาหารการกินนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่จะทานเป็นเนื้อแล้วก็ทานอาหารที่มีไขมันสูงนะคะคนไทยผู้หญิงไทยเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ทานอาหารด้วยสมุนไพรนะคะทานน้ำพริกทานผักต้มพวกนี้เรายังมีขายในการเจ็บป่วยเรื่องโรคนี้น้อยกว่าเขา นะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้ด้วยพฤติกรรมหลายอย่างนะคะอาจจะเป็นของเรื่องของการทำงานหนักแล้วมีความเครียดสูงนะคะหรือบางคนเนี่ยต้องการสวยอย่างที่บอกนะคะเร่งฉีดนู่นฉีดนี่ฉีดนั่นจนแบบในร่างกายมีสารพิษนะคะเกิดขึ้นใน ทุกบริเวณนะคะของอวัยวะแต่เราไม่ได้ทำการตรวจเช็คเพราะเราไม่ได้เห็นตัวเองนะว่าเรามีความผิดปกติอะไรเราก็เลยปล่อยปละละเลยจนมารู้ตัวอีกทีนึงเนี่ยเราเป็นขั้นสูงไปวันนี้นะคะที่จูนจะแนะนำนะคะให้กับผู้ที่มีปัญหาเรื่องนี้หรือดูแลปกป้องบำรุงฟื้นฟูเสริมสร้างขับของเสียกันก่อนดีไหมด้วยตัวไหนดีวันนี้ค่ะตัวที่จูนจะแนะนำนะคะซึ่งเป็นชุด1เดือนสามารถทานได้ถึง1เดือนนะคะก็คือตัว Starlight นะคะ999นะคะ นี่เป็นแพ็กเกจใหม่ของเขานะคะซึ่งใน1เดือนเนี่ยนะคะจะทาน2ขวด แบบนี้นะคะทาน2ขวดแบบนี้เดี๋ยวจูนขยับมานะคะทาน2ขวดแบบนี้นะคะแต่ตรงนี้นะคะก็คือกล่องของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะซึ่งขนาดของเขาอยู่ที่750มิลนะคะตัวนี้ชื่อว่า Starlight นะคะ999ตัวนี้นะคะช่วยเสริมสร้างปรับสมดุลนะคะธาตุทั้ง4บำรุงอวัยวะน้อยใหญ่ในร่างกายและที่เป็นพื้นฐานเช่นหัวใจปอดตับไตกล้ามเนื้อข้อกระดูกและเซลล์ต่างๆซึ่งมีฤทธิ์ในการดูแลลึกมากนะคะมากกว่า Starlight 111มากมายหลายเท่านะคะซึ่งในจุดนี้นะคะลูกค้าประทับใจทุกท่านนะคะที่มีโรคร้ายโรคร้ายแรงอย่างเช่นโรคมะเร็งตับนะคะหรือโรคตับหรือว่ามะเร็งต่อมลูกหมากหรือว่ามะเร็งเต้านมนะคะใช้ตัวนี้ดีมากนะคะ แล้วก็คนที่มีซีสต์นะคะปัญหาซีสต์เต้านมนะคะหรือว่าซีสต์ในมดลูกผังผืดในผังผืดนะคะในมดลูกจูนจะแนะนำให้ลูกค้าทานตัว Starlight 999 เพื่อทำการฟื้นฟูบำรุงซ่อมแซมและเสริมสร้างปรับสมดุลนะคะให้อวัยวะเหล่านี้นะคะกลับมาทำงานมีประสิทธิภาพดังเดิมเรียกว่าทำงานอย่างสมดุลตามหน้าที่ของเขานะคะตรงไหนที่เขาจะต้องแบบขับออกเขาก็จะขับออกของเขาเองซึ่งบางคนที่ทานไปเนี่ยนะคะบางคนก็จะหลับได้ลึกขึ้นทานอาหารได้มากขึ้นเพราะว่าอาการเจ็บป่วยที่คุณเป็นอาจจะทำให้ที่ผ่านมา2 สัปดาห์1 เดือนที่ผ่านมาคุณทานข้าวไม่ได้เลยนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะช่วยนะคะปรับสมดุลนะคะถ้าคุณอ่อนระโหยโรยแรงไม่มีแรงไม่มีกำลังสมองเสื่อมจำไม่ค่อยได้งงงเบอเบอจากโรคร้ายที่เป็นอยู่พอเราทานไปปุ๊บเราจะทานอาหารได้กินอิ่มนอนหลับขับถ่ายดีนะคะจะทำให้เรามีชีวิตที่ยั่งยืนต่อไปนะคะคนที่เป็นมะเร็งบางทีถ้ามีอาการเครียดนอนไม่ได้เนี่ยนะคะก็จะทรุดเร็วถูกไหมนะคะแล้วก็บางคนบางรายตรอมใจแป๊บเดียวเสียชีวิตเร็วมากเลยเราไม่ได้บอกนะคะว่าผลิตภัณฑ์ของคุณหมอเส็งจะไปรักษาและทำให้โรคของคุณหายได้นะคะถ้าคุณเอง ไม่ลองเปิดใจคุณไม่ทานเนี่ยคุณจะไม่รู้เลยแต่ถ้าคุณทานไปปุ๊บคุณจะรู้ นะคะจาก ความรู้สึกในร่างกายของคุณเลยว่าอุ้ยคุณทานตัวผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ไปแล้วเนี่ยคุณรู้สึกว่าคุณหลับสบายขึ้นความวิตกกังวลของคุณจะลดลงมันทำให้คุณเป็นยังไงคะหลับสนิทนะคะความเครียดลดน้อยลงนะคะความปวดเมื่อยตึงในร่างกายของคุณดีขึ้นรู้สึกผ่อนคลายคุณจึงหลับสบาย นะคะอาการเจ็บปวดต่างๆก็จะลดลงนะคะความเครียดความกังวลก็จะลดลงนะคะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะก็จะทำให้ร่างกายของเราเริ่มเป็นยังไงคะระบบเลือดก็จะกลับมาดีขึ้นการไหลเวียนของเลือดก็จะดีขึ้น ซึ่งในการดูแลโรคนี้นะคะมะเร็งเต้านมนะคะจูนจะไม่ได้จัดเฉพาะเพียงตัวสตาร์ไลท์999 เท่านั้น อีกตัวหนึ่งที่จูนจะต้องเสริมนะคะและต้องควรที่จะต้องทานคู่กันก็คือตัวขมิ้นชันชนิดแคปซูลนะคะของคุณหมอเส็งซึ่งขมิ้นชันตัวนี้นะคะมีส่วนผสมของสมุนไพรเนี่ย32 ชนิดนะคะไม่ใช่ขมิ้นชันแต่เพียงอย่างเดียวนะคะซึ่งมี ออกฤทธิ์นะคะเป็นชนิดตำรับนะคะสามารถที่จะขับ ของเสียและพิษจากร่างกายพิษจากในตับนะคะหรือในระดับเซลล์ในเม็ดเลือดของเรานะคะได้ตัวหนึ่งเข้าไปบำรุงตัวหนึ่งเข้าไปดูแลเรื่องของอาการอักเสบขับของเสียออกระบบขับถ่ายของคุณจะดีคุณจะเห็นได้เลยว่าหลังจากที่คุณทานไปแล้วนะคะ1 เดือนนี่จากการที่จูน จัดผลิตภัณฑ์นะคะให้กับลูกค้าผิวที่คล้ำนะคะผิวที่คล้ำเกิดจากโรคมะเร็งนะคะเพราะว่าเลือดเริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะคะเต้านมนะคะที่มีปัญหา จะเริ่มกลับมานะคะสีเป็นปกติเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมจะค่อยๆดีฟื้นฟูถ้าคุณนะคะเป็นในระยะเริ่มต้น1หรือ2บางรายใช้วิธีการนี้นะคะคือการทานสมุนไพรนะคะผลิตภัณฑ์ชุดนี้เป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่ขายดีที่สุดนะคะในร้านของจูนเพราะว่าสตาร์ไลท์999 เป็นสมุนไพรนะคะในกลุ่มบำรุงร่างกายที่ออกฤทธิ์ได้ดีที่สุดนะคะฟื้นฟูบำรุงเสริมสร้างและเห็นผลเร็วที่สุดในกลุ่มบำรุงนะคะของคุณหมอเส็งแล้วตัวนี้เป็นตัวที่จูนเชียร์ลูกค้าทุกท่านนะคะในยุคปัจจุบันเพราะตัวนี้แหละที่สามารถนะคะต้านอนุมูลอิสระได้นะคะแล้วก็ช่วยเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดได้ซึ่งมีผลนะคะต่อการเป็นโรคมะเร็งนี้อย่างสูงมากค่ะแล้วถ้าใครนะคะ มีข้อสงสัยนะคะต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมต้องการปรึกษานะคะสามารถสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0816292396 นะคะจูนยินดีที่จะให้คำแนะนำนะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะก็วันนี้นะคะจูนเชื่อว่านะคะข้อมูลดีๆในเรื่องของโรคมะเร็งเต้านมนี้นะคะ มีส่วนที่ช่วยนะคะทำให้หลายๆท่านนะคะกลับบ้านไปตรวจนะคะตรวจร่างกายของตัวเองนะคะได้นะคะอาจจะเป็นข้อมูลเล็กน้อยนะที่มีผลต่อชีวิตประจำวันของเราซึ่งเนาะผู้หญิงเราต้องใส่ใจควรดูแลนะคะสนใจสุขภาพของตัวเองนะคะก่อนที่จะไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะปัจจุบันนี้ก็เนาะโรงพยาบาลก็เชื้อโรคเยอะแยะมากมายตรวจตัวเองนะคะแก้ไขดูแลฟื้นฟูและเป็นหมอให้ตัวเองก่อนนะคะเรา นะคะ รู้เร็วเราก็สามารถรักษาดูแลบำรุงตัวเองแก้ไขได้เร็วค่ะ วันนี้นะคะจึงก็ขอแบ่งปันข้อมูลสุขภาพนะคะ ด้วยสมุนไพรหมอเส็งเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ